โอ้ยสวัสดีคุณสาลีฮะ ตัดตุ๊ตัดตุ๊ ลืมเปิดไมค์ไม่เขาเปิดแล้วไม่ได้ยินเหรอ ได้ยินไหมอ่ะ ได้ยินไหม โอเค คือตอนนี้ต้ากำลัง test test ระบบอยู่ฮะ เออเรลี่สวัสดีจ้า คือฉันน่ะ
メリークリスマス。
แป๊บนึงนะ มันยิง stream Twitch ไม่ได้กำลังลองอยู่ ได้ยัง stream Twitch ขึ้นหรือยัง เอ้ย ขึ้นแล้ว จุดเออสสสสวัสดีครับ สวัสดีคุณหมาสวัสดีครับผมให้ไฮ
สวัสดี Santa นะครับ
สวัสดีคุณสาวสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดียามเช้าเอ้ย เที่ยงจะบ่ายแล้วนี่นะ พี่ข้าวอะยัง สวัสดีคุณโก้สวัสดีคุณกูสวัสดีครับผม มา test ระบบเฉยๆใช่ไหมน่าเสียดายมา test ระบบจริงๆมาแป๊บเดียวคือต้าต้ารู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะใน ในไลฟ์สดอะใน Twitch ภาพมันชัดกว่าภาพมันชัดกว่าใน YouTube เขาไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ทีเนี้ยเขาลองมายิง stream โดยการที่ใช้ YouTube เป็น base ฮะแล้วเหมือนเชื่อม Twitch เป็นตัวสำรองแทนเขาก็เลยจะมาดูว่าภาพภาพมันแตกไหม <laughs> สวัสดีคุณเฟิงสวัสดีปะเกตนะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยกินที
メリークリスマス。
คือคือถ้าแบบมันราบรื่นผมผมอาจจะแบบเว็บลง stream แป๊บหนึ่งแล้วก็แล้วก็ไปแค่นะ ไปขึ้นใหม่ <laughs> อาจจะว่าไปอีกรอบไงนี้คือแบบแบบ test ภาพเฉยๆว่าภาพมันชัดไหม สมัคร twitch แล้วแต่ดูในนั้นไม่ทัน ไม่เป็นไรครับตอนนี้ดูช่องไหนก็ได้ เขาพยายามจะแบบไลฟ์ทั้งสองช่องทางเลย เมื่อวานกดยืนยันตัวไม่ได้ เฮ้ย ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปลองดูเออไม่ครับคุณโก้คุณโก้มีมียศมียศ Snowmeow อยู่แล้วไง ก็คือใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่มียศนั้นน่ะต้องทำฮะ คือต้าพยายามพยายามอันนี้เขาเรียกกันนะแบบ verify คนที่เข้ามาใหม่ๆอยู่ฮะ เพราะว่าช่วงหลังๆมันมีบอทมาไง สวัสดีคุณแจ็คด้วยครับสวัสดีฮะ แต่ว่าใครที่เคยเข้ามาก่อนแล้วแล้วแบบเออเขาเคยเห็นหน้าค่าตาแล้วอ่ะไม่ต้องทำตรงส่วนนั้นก็ได้ หลังจากที่โดนระเบิดไอ้นี่ไปก็คือแบบช็อกเลย เอ้ย สวัสดีแอสเอ้ยแอสอยู่ YouTube ด้วยเหรอ <laughs> แปลกแอสมาแปลกมาก สวัสดีค่ะมาดูคุณมาดูอะไรว่าสวัสดีคุณพลอย <laughs> เป็นไงสบายไหมไลฟ์หลายช่องทางดูที่ไหนก็ได้ Santa เราทำอีโมจิไหมคะ พร้อมขยับ รับครับ แต่ว่าจะเป็นเอ่อหลังเดือนหลังเดือนเนี้ยประมาณช่วงสิงหาถึงจะเริ่มเปิดรับเพราะตอนนี้ปิดรับคอมมิชชั่นอยู่นะ แต่ว่าสามารถเข้าเอ่อทักมาถามพวกรายละเอียดก่อนได้นะครับ เมื่อวานปวดหัวจริง ใช่นั่งปวดหัวมากนั่งทำเยอะมากแต่ละวันพันเหตุการณ์
メリークリスマス。
มา เดี๋ยวจะน่าจะมาเล่นเล่นประมาณตาสองตามา test ว่ามันโอเคไหมแล้วเขาก็จะแบบไปนั่งดูไปนั่งดูย้อนหลังก่อนว่า ภาพมันแตกไหม ถ้าเขาใช้ย้ายมาใช้แบบ YouTube เป็น base โอเคสำหรับตอนเนี้ยไปเล่นเกมกันดีกว่า บิว จอเกมไปไหน <laughs> โอเคสตรีมเมอร์มือใหม่ตลอดไปเข้ามาแล้วแม่งไม่มีจอเกม
บายบาย Santa นะ
เดี๋ยวจะเชื่อ <laughs> เดี๋ยวแวะไปดูได้เลยครับผมไม่ว่างเลยช่วงนี้ไม่เป็นไร นี่ไงมาดูตรงนี้ก็ได้นะคิดว่าถ้าใน YouTube อะมันดูย้อนหลังน่าจะง่ายกว่านะแอด <sighs> ในเกมสวัสดีครับสวัสดีคุณกูครับผม มือใหม่สองปีที่แล้วตอนนี้ก็ใหม่ตลอดไป <laughs> เอ้ยเราอีกอย่างหนึ่งคือถ้าถ้าต้าทำตอนนี้ใช่ปะมันจะเปิดเพลงไม่ได้ เพราะว่าถ้าเปิดเพลงแล้ว <laughs> ใน twitch ติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวมันจะแดง เดี๋ยวทั้งแถบมันจะไม่ได้ยินอะไร เพราะฉะนั้นจะไม่ได้เปิดเพลงนะคะ มาเล่นเกมแบบมา test ระบบแป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ มีใครจะจอยไหม ระหว่างนี้มีใครจะจอยไหมตาสองตา อดฟังเพลงเลยแหมทำอย่างกับปกติก็ฟังอะกินอะไรดี ร้านหน้าหมี่กรอบ มามามา test แป๊บหนึ่งครับคุณโคคือคาคาต้าขอเวลาแบบเออเป็น <laughs> เทคโนโลยีแป๊บหนึ่ง <laughs> ก็ว่าถ้า test แล้วแล้วมันไม่ต่างกันหรือว่ามันเหมือนเดิมมาต้าก็เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ใหม่อีกรอบแล้วก็มาเล่นยาวๆเลยฮะแต่ตอนนี้เขาแบบมา test แป๊บหนึ่ง ปาเกตเล่นไหนอะเล่นอะไรเข้ามาอ๋อคุณคุณสาวเล่นกินเหี่ยวอยู่ไม่เป็นไรฮะสู้ๆนะ แถวนี้เขารุนแรงระวังเรื่องลิขสิทธิ์แต่ว่าถ้าในถ้าใน YouTube ต้าไม่ได้เปิดเพลงอยู่แล้วไง แต่แยกเอาไว้แล้ว เทคโนโลยีแกงทั้งครอบครัวพี่น้องไม่มีใครช่วยใครได้ทั้งนั้นพี่บูสวัสดีครับ
สวัสดีซานต้านะครับ
มันก็ปกติปะ คือเราต้องแบบมันไม่มีใครสอนมันไม่มีใครบอกก็คือต้อง test ด้วยตัวเองไปเรื่อยๆอะ สวัสดีพี่แมนโดสวัสดีคุณแทงฮีสวัสดีครับไม่มีใครมาแล้วหรอมีแค่นี้เหรอ มีใครจะจอยเพิ่มบอ อันนี้แบบ เปิดรับแบบไวๆเลยนะเนี่ยจริงไวมากไปปิดรับแล้วไปเล่นดีกว่า <laughs> เฮ้ยไม่เอาเล่นหกหกต้ามามัมยังต้ามามัมมาแล้ว เล่นเล่นเล่นมาฉันรู้ว่าแกจะพูดคำนี้ลี่ เล่นจริงไหมเล่นเก็บอึกก่อนอืม อืม ทำไมทำไมกันนะ คิดถึงอุ้มเนาะ ไม่น่าป้าหนูไม่น่าที่จะอุ้มหรือเปล่าหมายถึงว่าคิดถึงจาง Santa อุ้มพี่หน่อยอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ถ้าอย่างนั้นหนูอุ้มไม่ได้นะ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานน้องวันนี้พี่เก่งมากเลยเทคโนโดนเทคโนโลยีเก่ง มันไม่ได้แกงขนาดนั้นแต่เมื่อวานมันแกงผ่านผ่าน Discord ไงคือแบบ ไล่ๆอยู่คือเจอแบบ bot spam ลงก็คือแบบ bot join เลยอะว่าแก้เสร็จแล้วจำขึ้นใหม่แต่คือตอนนั้นแก้เสร็จก็ไม่มีแรงแล้วก็แบบ โอ๊ยน้อยว่ะ ไปทำงานแล้วคะโชคดีวัยรุ่นโชคดีคุณแอร์ขอให้ทำงานแล้วรวยรวยรวยนะ
Welcome to Oasis. Prepare for battle. Select your hero.
เล่นตัวอะไรดี เล่นตัวอะไรดีไหนเลือกมา โอ้หมดไอโอคิง ลี่ไม่เล่นแท้งน้อง ขอบคุณอยู่หัวพี่มู ไม่ไม่เอาอ่ะอุ้มหนูแทนได้ไหมหนูจะแบบ อา จุเพยาบาบายีดีบาบาบุมบุมบุมบูเวเอาตังให้ตาด้วยนี่ไง มันร้องอย่างนี้จริงๆ
จุมจุมฮับ
พี่มูหนูมันเล่นแค่สองตายังจะจูมีโกไม่อยู่คุยกันก่อนเหรอ เทเซอร์โอเคมาแต่ว่าเล่นไม่เป็นนะ
Five,
เป็นไง
three, two,
เฮ้ยแต่ชุดอันนี้น่ารักอ่ะ
Round one.
ชุดชุดพาร์ท
Capture the objective.
น่ารักจุง
สวัสดีซานต้านะครับ
สวัสดีมาสคอต จุบตลอดไป เออปะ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 เฮ้ยทำไงอ่ะ เฮ้ย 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 ที่นี่ที่ไหน เล่นไม่เป็นที่นี่ที่ไหน เฮ้ย คนไทยฮีต้าไม่ได้เปิดไอ้ในบอทนะคะ มา test แป๊บเดียว เล่นสองตามา test แป๊บเดียวจริงๆจืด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 จ้าเฮ้ย ได้แล้วแบบรักคนอื่นเขาทำไมกระสุน Tracer มันน้อยจัง ว้ายติดอ่ะ ออกไม่ได้อ่ะ เฮ้ยในเดย์แคมโคตรจะเล่เลยอ่ะน้าเขาลืมบอทตาพังเมื่อวาน จริงเหรอ บอทบอทอันไหนอ่ะ บอทอันไหนพัง ในบอทนะนะ เนี่ยแล้วบอทอันนี้พังไหมอะลองกดเข้าไปดู <laughs> กดเข้าไประวังตังหาย And she's back in the game. Caught you staring.
First round. One.
ไม่ได้ทำอะไรเลยอะดูดิ
Complete.
Damage น้อยกว่าบอยไล่อีกอะ
One zero.
Tracer main เมื่อไหร่ รักดวงตาห้าสิบสามครึ่งหนึ่งเลยนะ เกินครึ่งเลยนะ
Look at us! The full might of Overwatch, reassembled and ready to rumble.
วันนี้ไม่มีดวงละ เฮ้ยวันนี้บอทให้เปอร์เซ็นต์ดีกันจะจัด
Think live!
Your worth is a hypothesis.
กระสุนมันน้อยจังอะ
Prove it.
อืม
Five,
โอ้โหรักมา เชื่อแล้วว่ารักมาจริง
one. Round two. Capture the objective.
ไม่เป็นไรนะ เนื้อโดเรมอนไม่อร่อย
Blinding!
Minor perk unlocked.
โอ้มัน อ่ะอ่ะที่นี่ที่ไหน
The objective is now.
อ่าอ่าเดี๋ยวเร็วใครเข้ามาคะ ไม่ได้เปิด Discord ดูใครคะ มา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 หมูเด้งไม่ใช่มาที่นะ <laughs> ไม่อยากเล่นมุกต่อเลย มันไม่ตายอ่ะ ทำไมโอ้ยืนนิ่งอ่ะ
Like my smash hit.
ยากจัง
Look at me go!
โอ้ย
Heroes never die.
สวัสดีคุณนิดปาร์ตี้สวัสดีครับ มันเหมือนจะมีรวบเลยอะ
Who's on fire?
หูอ่อนไฟเยอะไอแอม
Unlocked. Double
เราโคตรเก่ง ไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้ทำอะไรได้ ไอ้โอ้ยวิ่งติดไปหมด
Tip top shape.
Catch!
Kaboom! Back to the car.
Why? Why?
Smashing! Get it?
ไอ้ไอ้
Ten to that.
ไอ้ <laughs>
Victory!
สวัสดีครับดีหวัดคุณซองจินอู เชียมีคนดังมาซองจินอูจาก Solo Leveling เลยนะ
Play of the game.
สวัสดีครับผม Oh my god เออ เป็นไง เทเซอร์ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ สวัสดีคุณส้ม ทำไมหน้าผมหักขนาดนั้น อ๋อ แชทแบบอยู่ไกลอยู่อีกจอหนึ่ง <laughs> คือ คือตัวมันไม่อยู่นิ่งเลยติชีวิตมันช่างลำบากลำบนอะไรขนาดนั้นกูไม่มี
สวัสดีซานต้านะคะ เออไม่
ที่จะยืนในสังคม
Time to teach these thugs some.
แล้วนี่ ไม่มีที่จะยืนกันเลยติสวัสดีน้องเจ ค่อนข้างที่จะเหนื่อย หมายถึงตัวเด็กยืดหมดแล้วแต่ตอนเนี้ย เอาเล่นอะไรต่อ เอาตัวอะไร ตัว อุ้ยร้านค้าใหม่เข้าแล้วเหรอ อุ้ยแปดบิตเท่จังอะเหมือนพวก Roblox เลยอะ <laughs> อุ้ย แต่อันนี้น่ารักอะของเวเจอร์อะ อันนี้น่ารักอะ Roblox เหมือนจริง ดูดิ มันเหลี่ยมไปหมดเลยอันเนี้ยหมิ่น <laughs> ไหนยูบอกว่ายูไม่ติด Roblox แล้วไง อุ้ยแต่ของเวนเจอร์น่ารักอ่ะ เหมือนหูแมว ทำดีนี่ทำดี มาริโอเหรอ พี่คามี่มันพยายามยัดเยียดให้ผมซื้อเสื้อ น้องเจซื้อให้พี่ด้วยดีพี่ก็อยากได้ <laughs> เอาฟ้องผิดคนแล้วเปล่า <laughs> พี่ก็อยากได้ ซื้อให้หน่อย ซื้อให้หน่อย หมดตูด ไม่เชื่อไม่เชื่อ
Vote for your map.
เฮ้ย หนุ่มบ้านี่ หนุ่มบ้านี่เล่นตัวอะไร มันต้องได้หนุ่มบ้านี่ชัวร์ๆเชื่อเลย ทำไมเพื่อนไปโหวตอันนั้นกันหมดเลย เฮ้ย คุณสามบอกจะซื้อแจกให้คนละตัว เอ้ยอย่าคุณสามแค่นี้เขาก็ อุ๊ย หนุ่มบ้านี่จริง แค่นี้คุณสามก็จะหมดตัวจะแย่แล้วนะ ได้ไงเป็นไง คือพี่เป็นคนเลือกเองแหละ พี่บอกละ ได้แน่นอน
Traveling to Mumbai.
<laughs> ใช้เงินวันละร้อยข้าวสามสิบกาแฟเจ็ดสิบมันแพงที่กาแฟจัง เล่นตัวอะไรดีเลือกมา You choose เอาตัวอะไรดีหนุ่มบ้านี่หนุ่มบ้านี่ ไม่เอาแท้ง อืม ไม่เล่นโอ ไม่ มีตัวที่ดีกว่านี้ไหม พี่โทน่าดีฮะบัสบัสชันบัสบัตติสหรือบัสชัน บัสชันออบับติส มันพิมพ์เหมือนกันอะไทยดูบับติสชัวร์ เลือกแหละ
Another day, another battlefield.
แซบว่าไง อุ้ย นี่ลืมชวนชวนเลย วันที่ยี่สิบที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วันมาลุยาแล้วอย่าลืมมาหาต้ากันเยอะๆนะ
Five,
มีไข่นอกรอบปะ
three, two,
นะมันมีฮะพี่ทูน่าคือ
one. Attackers incoming.
คือมันจะขายนอกรอบก็คือต่อเมื่อในมารุยะตาขายไม่หมดอะแล้วเอามาขายออนไลน์ อันนั้นจะเป็นแบบนั้นฮะ แต่ว่าถ้าอันไหนที่ของหมดแล้วก็จะไม่มีเอามาขายใหม่นะ
Here with a cure.
ตากำลังคิดอยู่ว่าน่าจะขายไม่หมดแหละ Why Why อย่าลืมมาหากันเยอะๆนะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็น วี ไอ พี นะคะ เมื่อวานต้าเอาแบบฟอร์มกรอกอวยพรวันเกิดให้แล้วนะ สามารถกรอกก่อนได้เลยนะคะผม ใครที่เป็น วี ไอ พี สามารถกรอกได้ก่อน เพราะว่ากรอกก่อนเท่ากับอ่านก่อน อีฮิ
Let's get you all better.
Objective lost.
ไอ้ยจะตายแล้ว
Nice to be the patient for a change.
อืม พี่ว่าพี่ได้นอกรอบหลังสิ้นเดือนน้นเลยไม่เป็นไรนะ ถ้ามันถ้ามันเหลือหนูก็เอามาขายนอกรอบแหละ ปีปิ้วปิ้วปิ้วแต่หนูคิดว่าน่าจะเหลืออยู่
Regenerating.
เอ้ยยิงเพื่อนทำไมยิงเพื่อนทำไม
Immortality field deployed. Let me show you how it's done.
อืม
Enemy turret up ahead.
ยังไม่ทัน so sorry
I got you.
so sorry อ๋อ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 โอ้
Perk unlocked.
ตอนนี้อย่างห้าสิบมาสิบไม่รู้จะได้ไปงานไหมไม่เป็นไรเอาที่พี่ทูน่าสะดวกดีกว่า เป็นกำลังจุยให้
It's not over yet.
เอาอะไรดีเอานี่แตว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 
You are completely healed. Get into the field. Stay alive for me. Let them up. Sassy prescription enemy turret destroyed. I'm all out. Reloading.
พี่อยากไปหาลูกสาวพี่ด้วยอยากหางานใหม่ที่อยู่วันอาทิตย์ได้จริงๆ เออมันจะมีงานไหน ก็ต้องเป็นงานพวกคล้ายๆพวกข้าราชการปะที่จะได้อยู่เสาร์อาทิตย์ ไม่งั้นก็ต้องเป็นบริษัทนอกอะ
Come to me. A little medicine goes a long way.
งาน ลงอ่ะเอ้ย เราต้องแบบไปไกลกว่านั้นสิ
Reloading. One sec.
เฮ้ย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 อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
On essaye ça encore.
แซม
Around and
โอ้โอ้ติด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 โอ้ติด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 
The payload has reached the checkpoint.
สวัสดีริวสุค่ะ ถ้าเป็นงานบริการยิ่งแล้วใหญ่ใช่ พวกงานบริการคือแบบ
Tout temps ça pas fini.
เสาร์ อาทิตย์
Bien espoir.
ไม่ได้หยุด แต่ว่าจะได้เงินดี หน้าพี่ไม่ค่อยรับแขก เราก็ต้องทนต่อไปจะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ประเกตพี่อยู่ไม่ได้
Enemy turret destroyed. Regen up.
บ้าปะเนี่ย โอ้โหยิงไม่ตาย
Complete recovery. Nice to be the patient for a change.
It's high noon.
Get in there, Beelzebub!
The payload is approaching its destination.
Get into the field. Let them up.
Heroes never die.
ไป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 ไหนก็ไป หน้าพี่ไม่เข้ารักแขกโดนคอมเพลนหลายทีแล้วเขาหาเรื่องหน้าตานี่แหละ โดนไปไม่กี่ วัน
My heart's still beating.
เอ่ม
So let's go.
มันมีวิธีแก้ไขไหมอ่ะแบบใส่แมสไหมเขาจะได้ไม่เห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ย
Healing you up. Stay near the immortality field.
มันยังพอ แก้ได้ไหม
Everyone feeling better?
ใส่อยู่นี่ขนาดใส่อยู่ยังโดนหนูว่ามันไม่ได้ใช่ที่หน้าแล้วแหละจริงๆ
Team kill.
อันนั้นเขาน่าจะหาเรื่องแล้วแหละ
Defeat.
ไม่เป็นไรปะเกตไม่เป็นไร นี่ เทสระบบ
Play of the game.
Double shield in quick play really ต้องใส่เดี่ยวจริง เราก็อยู่ของเราปกตินะเว้ยถ้ามันหนักที่หัวคนอื่นเราก็มันมันไม่ใช่ที่เราแล้วแหละ โอเคฮะ test test ประมาณนี้น่าจะพออยู่ เดี๋ยวมาใหม่ ถ้าแบบ test เสร็จเรียบร้อยแล้วอุ้ยมีคลังเหรอ ขอเปิดคลังก่อน
You'll appreciate what I have on offer.
Night market ปั๊บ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 
Immaculate taste, my friend.
อุ้ย อุ้ยเอาไงดีอ่ะโอ้ยหนึ่งพันเลยเหรอหนึ่งพันเลยเหรอแต่ว่าลดตั้งสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะ
Welcome, my friend. You're just in time.
อืมแต่ก็เก็บตังค์ไว้ตู้แพ็คใหญ่ดีกว่า อืมคือพี่ไปชักปลั๊กตู้แลกเหรียญออกเพราะใกล้ปิดร้านแล้วมันมันเบินมาเสียบ พี่ก็มาดึงออกใหม่ เดี๋ยวเป็นลูกค้ามาทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ ถ้าสมมติตู้มีปัญหาขึ้นมาแล้วมาเสียบมาใช้แล้วแบบ มันมีปัญหาแล้วเขาก็จะมาโวยมันก็ไม่ได้ไหมเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้พี่ทูน่านะฮะ ส่วนตอนนี้ขอไปก่อน อันนี้แวะมาเทสระบบเฉยๆครับ ถ้ามันเรียบร้อยทุกอย่างแล้วเดี๋ยวต้ามาขึ้นใหม่อีกรอบนึงนะ เอาไว้เจอกันใหม่ See ya.
บายบาย Santa นะ